สำหรับผู้ทำหน้าที่ถือป้ายสีในครั้งนี้นะคะ ได้แก่นายสุทธิพัฒน์ หลาแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองและนางสาวธนพรพันธ์องอาจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองผู้ถือธงสีนางสาวนายนันท์ชัยหาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์พานพุ่มและธงนะคะ นายพรพิพัฒน์ศรีภูมิ นางสาวนิชากรชูชิด นายสุเมธพันจันทร์ นางสาวมนัสนันชูเจริญ นายวชิรวิทย์พิมพา นายธนกรปาลัว นายดนุวัฒน์สุริยัน
ชื่อเสียงก้องเลื่องลือระบือนาม ใครมาหยามเหยียดเราเราเข้าสู้ เลือดสีฟ้าสีของเราเราเชิดชู เราจักสู้เพื่อนำเอาชัยมา สวัสดีค่ะ วันนี้คณะไพรินของเรามาในคอนเซปต์องค์พญานาค โดยนำเสนอในชุดการแสดงฟ้อนนาฏลีลานพเกต นาคินี วิสุทธิเทวี เป็นการรำถวายและบูชาพญานาค เมื่อเสียงก้อง เมื่องานบุญบั้งไฟ ในเดือนหก ขอฝนตก วันทาพญาแถน ไหววิ่งวอนบอกกล่าวเจ้าเมืองแมน ให้เขตแคว้นฝนชุ่ม ชะอุ่มเออดิน
เอาเด้อกล่าวถึงท่านวิบักนาคใหญ่ในพญานาคนั้นคือท่านใหญ่กว่าฝูงความมาดมุ่งตั้งอยู่ในศีลเป็นวิรูปักมาบ่เงียงเอ็นห้อยบำเพ็ญสร้างบารมีบ่ได้ขาดเพราะว่าความมาดแม่นพระองค์แต่งก่อทำบารมีลำอาริยาบุคคลว่าเป็นโสดาบันบ่เอียงเอ็นสินคอยหลงนาคน้อย นาคน้อยนพเกตนาคินีมหาเทวีนีลภาชายา ผู้ของของทาน เอาเด้อทำบุญสร้างน้ำกันบ่ได้ขาดหลายภพชาติพันพ้นบุญล้นได้ห่วมกันหลายชาตินั้นเป็นคู่หักบ่มีไผเท่าบ่เคยมีใจแบ่งไผจักเฟืองทำบุญสร้างน้ำกันบ่หยุดย้อนหลายภพชาติผ่านพ้นกุศลสร้างห่วมกันนา นี่นั้นบุญเก่ามีหลายจึงได้เอานางมาผู้วิรูปักเท้าเป็นคำตานคำตานสักกาเทวราชท่านได้ตัดทรงให้ให้นางได้ด่วนลงเทวโลกใต้นางได้อยู่เคียงสองใจบ่เคยมนมอง อย่างใดพอน้อย
นี้คณะไพลินจะขอนำเสนอการออกกำลังกายอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งก็คือกีฬาทางน้ำ เช่น กีฬาว่ายน้ำ กีฬาพายเรือ เป็นต้น การร่ายรำถือเป็นศิลปะแห่งการออกกำลังกายอีกแขนงหนึ่ง เฉกเช่นเดียวกับกีฬาว่ายน้ำ ซึ่งเป็นการออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกาย คณะสีฟ้าจึงขอเชิญชวนทุกๆท่านมาออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวท่านเอง คณะไพลินขอขอบคุณค่ะ
ตอนนี้การแสดงของคณะไพลินหรือสีฟ้านะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการนำขบวนนักกีฬานะครับ ทั้งหมดได้เข้าสู่สนามนะครับของคณะไพลิน ตอนนี้นะครับที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นะครับ ผ่านหน้าเราไปก็คือป้ายรณรงค์นะครับในกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับในเรื่องของการป้องกันลูกน้ำนะครับยุงลายนะครับ แล้วก็ตามด้วยคณะนักกีฬานะครับของสีฟ้านะครับโบกธงไทยปลิวสวยสวยงามนะครับ
สำหรับผู้ที่ผู้ถือป้ายกีฬานะคะได้แก่นายพันธพลมัธยานักเรียนชั้นม หกทับสี่และตามมาด้วยนะคะคณะกองเชียร์นะคะนำโดยนางสาวมนทการโผเมืองนักเรียนชั้นม ห้าทับสอง จำนวนนักกีฬาของสีฟ้าทั้งหมดนะคะมีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน และกองเชียร์ทั้งหมด แปดสิบเก้า คน
ซึ่งคณะครูประจำสีนะครับของคณะสีฟ้านะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ คุณครูณัฐมนการชูนกนะครับ คุณครูวรรณาโกตมะนะครับ คุณครูบุญสุดามูลสัน คุณครูพัฒนันชูเจริญ คุณครูสัญชัยสลับศรี คุณครูสุกัญญาแสงประทุม คุณครูสติพิมลพระทรัพย์กนก คุณครูสุริสุรีพรบุญชื่น คุณครูธวัชชัยอยู่เกต คุณครูปิยลักษณ์ยุทธอาสา คุณครูอุดมลักษณ์อธิชาตยานนท์ คุณครูพระวริสาวาปี คุณครูบุษยาคมขัน